ได้ค่ะ นุกนฤชล ดำรงปิยวุฒิ์นะคะ วันนี้ นุกในฐานะ CEO ของGUNKUL คนใหม่นะคะ จากวิสัยทัศน์ใหม่นะคะ ที่เราได้เพิ่งประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ว่าเราต้องการที่จะตั้งเป้าที่จะเป็น partner ที่ได้รับการยอมรับสูงสุดนะคะ ในด้านพลังงานสีเขียว และโครงสร้างพื้นฐานแห่งเอเชียค่ะ และที่มาที่ไปเนี่ยของวิสัยทัศน์นี้เนี่ยเรา decode ออกมาเป็นกลยุทธ์และแผนธุรกิจอย่างไรนะคะ วันนี้นุกจะขอเล่าที่มาที่ไปและแนวทางการเติบโตของGUNKULแบบสไตล์บริษัท Engineering สักเล็กน้อยนะคะ วันนี้เราอยากจะเติบโตแบบ กราฟเส้นตรงค่ะ ที่เป็นกราฟ y เท่ากับ mx บวก c นะคะ กราฟตัวนี้จะสะท้อนการเติบโตของเราที่มีระบบและมั่นคงรวมถึงยั่งยืนด้วยค่ะ กราฟตัวนี้กำลังจะบอกว่าเราจะเติบโตจากศักยภาพในปัจจุบันของGUNKULนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศักยภาพในการทำกำไร business ที่มีความครบวงจร รวมถึงศักยภาพคนการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เรามี เราจะเอาจุดตั้งต้นนี้นะคะ ไปบวกกับกลยุทธ์ที่เราจะไปสู่ ที่มีฐานสำคัญจาก core business หรือธุรกิจหลักของเรา เพื่อต่อยอดให้เราไปถึงเป้าหมายตามที่เราคาดหวังไว้ค่ะทีนี้มาในส่วนของกลยุทธ์นะคะ ว่ากลยุทธ์ของเรามีอะไรบ้างนะคะ มีอยู่ สาม ด้านค่ะ เรื่องแรกค่ะ Build Business Muscle สร้างกล้ามเนื้อทางธุรกิจที่แข็งแรงนะคะ ต่อยอดจาก core business ของเรา และไปในส่วนอุตสาหกรรมอื่นๆ ที่เราสามารถสร้าง competitive advantage ให้ได้ ส่วนที่สองนะคะ Trim Operational Fat คือลดไขมันในส่วนที่ไม่จำเป็นนะคะ เพื่อเราจะได้มีร่างกายที่ healthy และสามารถไปต่อยอดในส่วนที่เราต้องการจะเป็นและจะไปในอนาคตได้นะคะ ลดกระบวนการต่างๆที่ไม่จำเป็น ลดต้นทุนที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ แล้วในส่วนที่สามค่ะ คือ Create Stakeholder Impact นอกจากเราดูแลตัวเองให้ดีแล้ว เราต้องดูทีมดูแลทีมงานของเราให้ดีด้วย ดูแล stakeholder ของเราให้ดีด้วย เพราะเราเป็นนักกีฬา เราต้องการทีมงาน support ที่ดี ต้องการขวัญกำลังใจจากบุคคลภายนอกมาเป็นแรงเชียร์ให้กับเรา เพราะฉะนั้นเรื่องของความยั่งยืน เรื่องของการดูแลคนเป็นมิติที่ไม่ใช่เพียงแค่เทรนด์นะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้นภายในปีนี้ เพื่อให้เราเติบโตได้อย่างไม่มีสะดุด และเติบโตได้อย่างมั่นคงต่อไปในอนาคตค่ะ ทีนี้มาในส่วนของภาพธุรกิจบ้างเราจะเติบโตอย่างไรนะคะ ภาพของธุรกิจเนี่ยแน่นอนค่ะในส่วนของธุรกิจเดิม จะเป็นฐานที่สำคัญเป็นเสาเข็มที่สำคัญที่จะสร้างบ้านกลยุทธ์ของเราให้เติบโตไปนะคะ ในส่วนของ core business ก็คือตลาด พลังงานเนี่ยเติบโต ถ้าเรากางแผน พี ดี พี วันนี้ออกมานะคะ เราจะเห็นเลยว่าภาครัฐลดบทบาทพลังงานฟอสซิล เสริมบทบาทของพลังงานสะอาดนะคะ ซึ่งการเสริมตรงนี้แปลว่าจากปัจจุบันที่มีสัดส่วนพลังงานสะอาดอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดนี้กำลังจะเติบโตทั้งแดดและลมเนี่ยถึง สามหมื่น เมกะวัตต์ หรือมีขนาด Market Size ถึง หนึ่ง ล้านล้านบาทในกรอบ สิบสาม ปีข้างหน้านะคะ แปลว่าตลาดนี้โต เราก็ต้องทำตัวให้ Lean ทำตัวให้ competitive เพื่อจะโตในตลาดนี้ด้วยนะคะ และเรายังมีอีก สอง ธุรกิจนะคะที่สำคัญก็คือธุรกิจก่อสร้าง แล้วก็ธุรกิจโรงงานของเราที่มีทั้งของจากโรงงานของเราและแรงไปช่วยในการก่อสร้างสายส่ง ไปช่วยในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าของทั้งตลาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีโรงไฟฟ้าที่เราจ่ายไฟ เรายังมีอีกสองหน่วยงานนี้มาเก็บตกรายได้ในส่วนของทั้งตลาดเลยนะคะ ถามว่าเราจะต่อยอดทำอะไรบ้างนะคะในปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอนค่ะ เราจะบุกเบิกไปในตลาดต่างประเทศค่ะ เราเห็นแววแล้วว่าหลายประเทศเนี่ยให้ความสนใจแล้วก็เปิดรับนักลงทุนต่างชาติในการลงทุน renewable energy นะคะ และในส่วนถัดมาค่ะ เราตั้งใจที่จะหาพันธมิตรที่เขาสนใจที่จะชวนเราไปร่วมเป็น partner ด้านพลังงานสะอาดเนี่ยผ่าน Direct พี พี เอ และแน่นอนค่ะ เรื่องตัวแบตเตอรี่ Solution ก็เช่นกัน เราตั้งใจจะเอาแบตเตอรี่ Solution เนี่ยขายให้กับลูกค้าและจำหน่ายไฟเชิงพาณิชย์ให้สำเร็จภายในปีนี้นะคะ ในส่วนของภาคโรงงานภาคก่อสร้างเนี่ยวันนี้ค่ะเราสามารถทำงานก่อสร้างเนี่ยได้ทุกแรงดันและแปลว่าตั้งแต่แรงดัน ยี่สิบสอง เค วี up ไปถึง ห้าร้อย เค วี เลยนะคะ ซึ่ง ห้าร้อย เค วี เนี่ยต้องใช้ skill ที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ ทั้งในฝั่งของการก่อสร้างแล้วก็ในฝั่งของการผลิตสินค้า ซึ่ง ห้าร้อย เค วี เนี้ยเราเชื่อว่าจะช่วยให้เรานอกจากขยายรายได้แล้ว ยังช่วยให้เราในการ maintain margin ที่ดีด้วย และต่อต่อยอดไปมากกว่านั้นค่ะ เราตั้งใจที่จะทำในอีกหลายภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Infrastructure ขยายไปทำระบบสื่อสารนะคะ รวมถึงดูเรื่องไฮโดรเจน เอส เอ็ม อาร์ ที่ระบุอยู่ในแผน พี ดี พี ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย และ New S Curve ที่สำคัญของGUNKULค่ะ เราจะขยายเข้าไปในส่วนที่เป็น Green Data Center เราอยากเป็น partner ที่ร่วมพัฒนาตัวตัว Green Data Center ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ เพราะว่า Data Center เนี่ยสองระบบที่สำคัญค่ะเป็นคือระบบไฟฟ้าและสื่อสาร เป็นส่วนที่เรามีศักยภาพและถนัด เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ศักยภาพของเราตรงนี้ไปสร้างให้ คู่ค้าของเราเนี่ยได้รับต้นทุนทางด้านพลังงานที่ดีที่สุดด้วยคุณภาพที่ดีที่สุดด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ขยาย สอง ค่ะ S curve ที่ สอง คือจะขยายไปในส่วน Infrastructure Development เพราะทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนกำลังขยายในส่วนนี้ เราเชื่อว่าความสามารถที่เรามีเราขยาย Ecosystem ของเราไปแตะในส่วนนี้ได้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ S curve ก็คือ S curve ที่ สาม ก็คือเราจะต่อยอดธุรกิจของเราไปร่วมลงทุนกับ partner ของเราในธุรกิจที่เป็น Green Initiative เพื่อร่วมสร้าง low carbon operation หรือ facility ให้เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร่วมลงทุน Green Data Center Mini Factory หรือ Green Industrial Estate ตรงนี้ก็เป็น New S Curve ที่เราจะไปสู่นะคะทีนี้ถามว่าในกรอบ สาม ปีข้างหน้าเราตั้งเป้าหมายไว้อย่างไรนะคะ ในเรื่องของตัวเงินเนี่ยเป้าหมายตัวเงินเนี่ยเราตั้งใจที่เติบโต สอง digit ค่ะ ในกรอบ สาม ปีข้างหน้านะคะ แล้วก็ ในส่วนอันนี้ในส่วนของรายได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเมกะวัตต์ตั้งใจที่จะมีเมกะวัตต์สะสมให้ให้ได้ให้ถึง สองพัน ลาเออสองพัน เมกะวัตต์ในกรอบ สาม ปีข้างหน้านะคะ ถ้ามุมมองในมุมของ CapEx เงินลงทุนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณในกรอบ พัน เอ่อ หมื่น มื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งมองแล้วดู debt room เราเนี่ยมีเพียงพอเพราะปัจจุบันเนี่ย net interest bearing debt ต่อ EBITDA ของเราอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ กว่าๆเองค่ะ ถ้าเพิ่ม add on ตัว หมื่นสองพัน เข้าไปเนี่ยก็ยังมี debt room ที่เหลือเพียงพออยู่ เพราะมันขึ้นไปถึง หมื่น เอ่อขึ้นไปถึง net interest bearing debt ต่อ EBITDA ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เท่า เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็จะเป็นภาพกรอบที่เราตั้งใจที่จะเติบโตในอีก สาม ปีข้างหน้าค่ะ การเติบโตในต่างประเทศตอนนี้เราเริ่มจากการที่เราศึกษาเนี่ยเราเริ่มเห็นหลายประเทศและที่เขามีพอร์ตเรื่องพลังงานสะอาดเนี่ยที่มีแผนจะเติบโตที่ค่อนข้างสูงนะคะ ยกตัวอย่างเลยอย่างตัวฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยตั้งเป้าที่จะเติบโตหรือเพิ่มเมกะวัตต์อีก แปดหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์นะคะ ในกรอบถึงก่อนปี สี่สิบ หรืออีกเพียงแค่ สิบห้า ปีเนี่ยเขาต้องการจะโตไปในกรอบนั้น แปลว่าใหญ่กว่า พี ดี ใหญ่กว่าที่ทางประเทศไทยจะโตไปอีกนะคะ แล้วก็มีการปลดล็อกผ่อนปลนที่จะให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้าไปลงทุนอะไรหลาย ๆ อย่าง เพื่อเตรียมรองรับการเติบโตตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายประเทศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ ไต้หวัน เวียดนาม หรือว่าในญี่ปุ่นค่ะ ที่เราตั้งใจจะไปสู่ค่ะ ก็จริง ๆ ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นหนึ่งปีแห่งความสำเร็จของ GUNKUL นะคะ เราสามารถสร้างการเติบโตของรายได้เนี่ยที่ Core Revenue ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงงานของเรา Record New High นะคะ ปีที่แล้วธุรกิจก่อสร้างของเราเติบโตถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็ยังเชื่อมั่นว่าด้วยกลยุทธ์ที่เรามีค่ะ เราจะสร้างการเติบโต สอง digit ต่อไปในในปีนี้ให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆ ทีมงานเราดูและด้วยกลยุทธ์ที่เรามีเรามีความตั้งใจจริงค่ะที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามจะผลักดัน vision ของเราในการที่เป็น partner ที่ได้รับการยอมรับในด้านพลังงานสีเขียวและ infrastructure ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝาก GUNKUL ไว้ในอ้อมอกดวงใจ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์แล้วก็สนับสนุนเส้นทางการเติบโตของ GUNKUL ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ